เรื่องของ ดีเอสไอ ค่ะที่มีการเข้าไปตรวจสอบบ้านพักขนาดใหญ่สองหลังที่อยู่บนเทือกเขาสูงในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบ้านควนโต๊ะหลาและก็ป่าแหลมซำที่ตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะคะ ดีเอสไอ เนี่ยในแง่ของความคืบหน้าก็คือกำลังจะรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษค่ะแล้วก็จะต้องตั้งเรื่องสอบสวนเพื่อที่จะทำการสอบสวนคนที่เกี่ยวข้องและเห็นว่านอกจากบ้านสองหลังนี้จะขยายไปยังแปลงข้างเคียงด้วยเพราะว่าจุดที่ตรวจสอบเนี่ยเป็นยอดเขาซึ่งที่ดินที่อยู่ข้างเคียงเนี่ยถ้าตรงนี้ผิดข้างเคียงมันก็ต้องผิดไปด้วยเนี่ยนะคะซึ่งรอบบริเวณนี้รวมแล้วน่าจะสักประมาณพันไร่ค่ะ
ครับซึ่งรองอธิบดี ดี เอส ไอ พันตำรวจโทประวุฒิเนี่ยบอกนะครับว่าพยานหลักฐานที่ทำให้มั่นใจและเตรียมเสนอให้เป็นคดีพิเศษก็เพราะว่ามันมีเอกสารที่มีเงื่อนไขทางกฎหมายที่บอกว่าไม่สามารถออกเอกสารได้ก็คือพื้นที่ที่เป็นภูเขาซึ่งมีข้อห้ามอยู่แล้วตามกฎหมายที่ดินระบุชัดเจนว่าพื้นดินแบบนี้ห้ามออกเอกสารสิทธิ์นะครับที่เป็นเขาหรือภูเขาแล้วก็ในเขตที่สงวนห่วงห้ามของรัฐอีกทั้งในช่วงเวลานั้นมีหลักฐานเท็จหลายอย่างเช่นเรื่องของการอ้างว่าทำประโยชน์ซึ่งมีการอ้างว่าทำสวนผลไม้มาแล้วกว่าสามสิบปีทั้งๆที่ตรวจสอบแล้วมันเป็นป่าล้วนๆเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้มาเป็นเท็จหมดทุกอย่างและช่องทางตามกฎหมายก็ไม่มีทางที่จะออกเอกสารสิทธิ์ได้เลยทั้งนี้ตอนนี้นะครับทาง ดี เอส ไอ บอกว่าทราบผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดทุกอย่างแล้วครับ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าผู้เกี่ยวข้องกับพื้นที่ดังกล่าวที่ ดี เอส ไอ ต้องเรียกมาสอบปากคำเนี่ยนะครับมีใครบ้างรองที่ ดี เอส ไอ ก็เลยบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าผู้ถือครองนะครับรวมถึงผู้ที่ซื้อที่ดินต่อต้องเรียกมาชี้แจงทั้งหมดว่าซื้อมาได้อย่างไรหลักฐานการซื้อขายเป็นอย่างไรเพราะเราอาจจะทำเรื่องของคดีฟอกเงินไปด้วยรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลนะครับพนักงานสอบสวนก็จะต้องเรียกมาชี้แจงด้วยเช่นเดียวกัน
อืมทีนี้นักข่าวถามย้ำนะคะว่า ดี เอส ไอ ต้องเรียกคุณบุญชัยมาชี้แจงด้วยเลยใช่หรือไม่ทางรองอธิบดี ดี เอส ไอ ก็บอกว่าใช่เพราะว่าเจ้าสัวบุญชัยเข้ามาเกี่ยวพันก็คือเคยซื้อที่ดินตรงนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยพบว่าคุณบุญชัยให้อดีตภรรยาเป็นผู้ถือครองที่ดินตรงนี้ค่ะแล้วพอไปสอบสวนคนที่เฝ้าบ้านอยู่เนี่ยค่ะ คือเขาไม่ได้ใช้ชื่อตัวเขาใช้ชื่อของบริษัทอีกแห่งหนึ่งซึ่งทีแรกเนี่ยทางรองอธิบดี ดี เอส ไอ บอกว่าก็ไม่กล้าพูดว่าเป็นของเขาจนกระทั่งเราเข้าไปตรวจค้นคนที่ดูแลบ้านก็บอกว่าเดิมเป็นของเจ้าสัวบุญชัยและต่อมามอบให้อดีตภรรยาไปแล้วแต่เผอิญว่ามีการใช้ชื่อบริษัทหนึ่งเข้ามาถือครองแทนเพราะฉะนั้น ดี เอส ไอ ก็เลยต้องเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาชี้แจงนะคะคือดีแรกเนี่ยตามรายงานเนี่ยบอกว่าพระธรรมชโยอาจจะไปหลบอยู่ที่นี่แต่พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นแล้วเนี่ยไม่มีนะคะก็คือไม่เจอแล้วก็ต้องขยายผลต่อในแง่ของการรุกป่านี่แหละค่ะแล้วก็ตามมาถึงเรื่องของคนครอบครองที่ดินที่เดี๋ยวเราก็ตามกันดูเนี่ยนะคะ
อืม